มื้อนี้ได้พะแนงนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่พะแนงพะแนง พะแนงไก่ แซ่บๆเลยครับพี่น้อง อันนี้ ตำกุ้งใส่บักกอก นี่แหละตำกุ้งใส่บักกอกนี่ กับพะแนง ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเหนียว มา มา มาลองซิมเบิ่งข้าวก็ยังร้อนๆอยู่ ตำกุ้งเบิ่งดู นี่นี่นี่ อ๋อ อืม อืม พะแนง อืม อืม ครับดู จำเลย หัว อืม อืม ตำกุ้ง ตำกุ้งดิบแล้วก็ขั่วครับพี่น้อง อืม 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 อืม
เฮ็ดหยังหำ
กินข้าว
เฮ็ดหยังเลย
จัก อืม ย้อนแกงเขียวหวานไก่เอ้ยพะแนงไก่ นี่ มือครับตาตี มามา
เขาเยี่ยงแม่เยี่ยงอันนั้น ไม่เห็นหยังแม่มึง